วันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นายชยาวิทย์ ธาตุชัย ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองหนองบัวลำภู พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร จัดโครงการอ่านดีมีความสุขระยะที่สอง ณ ตำบลโนนทัน อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู โดยมีนายวรินทร์ วิรุณพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานในโครงการ พร้อมด้วยกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน นักเรียน ผู้นำชุมชน และประชาชนเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองบัวลำภู เพิ่มพูนความรู้โดยการอ่าน มีนิสัยรักการอ่าน เพิ่มสถิติการอ่าน โดยอ่านหนังสืออย่างน้อยวันละหนึ่งหน้ากระดาษ หนึ่งหน้าจอมือถือ หรือหนึ่งหน้าจอแท็บเล็ต ผ่านกระบวนการสร้างผู้นำแห่งการอ่านอย่างเป็นระบบ